มาแล้วจ้า โอ้โห ด่าน จะเล่นได้ไหมเนี่ย ด่านกุหลาบ
นี่คือเวทีของฉัน
เออ เกิดเรือ เออนกบิน อืมตีกันเลยแล้วกัน โอ้ไม่โดน ตีดิบเลย เล่นโนเปิร์กเนี่ยแบบ เหนื่อยอยู่นะ จกตู้เด อะไรอ่ะ โอเคมีใต้ดินเอาลงใต้ดินเลย ไปแล้วหนึ่งเครื่องคือมันไม่มี perk เถื่อ ทวง เถื่องอะไรล่ะ มันไม่มี perk ถ่วงเลยอะ ไม่แปลกใจ ตีแม่งเลย ทำอะไร ไปช่วยละ ร้อย เอาลงใต้ดินอะ ไม่รู้จะถึงปะเนี่ย โคตรไกล ถ้าหลุดคือจบ แม่งเอ้ยไม่น่าเลย ไอ้นี่อะไรอะ ทำห้าวอะไรอะ ทำห้าวอะไรของมันอะ ตีเลย ไม่สนใจ ต้องซ้ำก่อนอะไม่ซ้ำมันไม่ได้ ให้มันแทงไปเลย อ้าวไม่มี มีสวย ยังไม่ตายเหรอ ขอไปโดนเฟสแรก ยาลูโยกหลบ ก็เอาไปก่อนหนึ่งที จะมาฟอร์ เฮ้ย นี่ไง คมคม เสาอยู่ไหนวะเสาอยู่นี่ สาม perk ยังไหวอะครับ กระสือดำดิน ตอมไทยแลนด์ แต่ต้องซ้ำนะไอ้ซ้ำเล่นไม่ไหวหรอก ปั่นอย่างไวอะดูดิ ไม่โดนอีกแล้ว แล้วเชอริวหายตัวเลย เฮ้ยไม่โดด ตาม จริงๆโดดทันนะ ผมตีไม่ทันหรอก ขอลองใช้ perk เลยดิ ทีเดียวล้มเนี่ย มันนานขนาดไหนอะ perk ระยะ perk วะเนี่ย มันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า perk ประจำตัวไปเนี่ย เฮ้ยได้ใช้อยู่อ่ะเอาไปเล่นไป หลอกไปตีเลย มาแล้วจ้า ไปแอบปั่นไฟ รอบเซฟพังไปเลยแพ้ ไม่โดน ให้มันภาพฝั่งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดภาพอีกฝั่งหนึ่งมันจะไปโดนหน้าต่างได้ อีกตัวน่าจะนั่งปั่นไฟ ทำไง ไปไหนจ้ามาแล้วจ้า ที่มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าน้องโอ้โห เอาจ่ายตายยากทำไมอ่ะมันจะตีมันตีไม่ได้ โอ้ ยิงดักไม่เคยโดนเลย เจอริวตีมันล้มหน่อยวะ เอ้าชักปลักไปแล้ว โมลิ คมคมสาม perk ได้ใช้อยู่นะ ไอ้ perk หัวระเบิด perk หัวระเบิด <laughs> ได้ใช้ perk อันนี้อยู่ perk ซ้ายอ่ะ มันเป็น perk perk อันนี้ก็คือถ้าแขวนครบสี่คน เซอร์จะกรีด แล้วก็จะตีทีเดียวล้มหนึ่งนาที อันนี้ก็คือถ้าตี คนที่เราล่าอยู่แล้วถ้ามีคน เจ็บ ยี่สิบเมตรมันก็จะเห็นออร่า ที่ได้ใช้อยู่ อันนี้ก็ rune เหมือน rune อ่ะเป็น hex อ่ะเป็นคำสาป ไม่ไม่ได้ว่ามันเหมือน rune นะแต่มันคือมันคือ perk คำสาปคล้ายๆกับ rune ก็คือเวลาที่เซอร์ซ่อมเครื่องปั่นไฟ ที่ เป็นสีเหลืองอ่ะ ที่เราเห็นเป็นสีเหลืองอ่ะ เครื่องที่ถูกสาปอ่ะห้าวิ ก็คือเราจะติดแบบไม่รู้ตัวคือไม่มีเสียงหัวใจสิบวิ ก็ได้ใช้อยู่มั้งโอเค สำหรับ คลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
Out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me. You.